เป็นตัวจ้ะ
อ๋อ
อ๋อ อันนี้เป็นปลาทับทิมอันนี้ปลาช่อน
สองอันนี้
อันนี้เป็นชิ้นจ้ะ เป็นชุดเล็ก
อ๋อเป็นถ้วยอย่างเงี้ยเลยใช่ไหมคะโอ้สองคนก็คงจะกินถ้วยใช่ไหมคะ วันนี้เรา อยู่ที่ร้านอันอะไรนะลุงเหลิมหิวข้าวมากนะคะหิวข้าวมากลุงเหลิมขึ้นชื่อเลยนะแต่ก่อนอยู่สมมติวันฉันก็เคยกินแต่กินนานแล้วเพิ่งเจอว่าลุงเหลิมแกอยู่ตรงนี้อยู่ตรงซอยก่อนที่เข้าคอนโดเรานะฮะก่อนที่จะเข้าคอนโดของเราคอนโดอะไรนะ ชาลอต
ชาลอตคอนโด
อ่าคอนโดทางเข้าเลยค่ะลุงเหลิมกินง่ายๆแล้วดูมีสีสันเมนูมากฉันเคยกินอยู่เมนูอร่อยมากยังประทับใจแกงส้มแปะซะ ปลาช่อน อร่อยค่ะแต่วันนี้มาสองคนน่าจะกินหนึ่งถ้วยก็พอแล้วเนาะเอออันนี้เมนูเอาแล้วแหละแกงส้มปลาช่อนนะคะหนึ่งลุงเหลิม
ลุงเหลิมเหรอ
ครัวลุงเหลิม
อืมหน้าตาน่าทานมากเธอยกให้เธอยกยกให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเป็นชิ้นๆอันนี้คืออะไร
ก็อยู่ปากซอย อยู่ร้านเขาจะอยู่ปากซอยคอนโดของเรานะคะอยู่ข้างๆปากซอยทางเข้า
อืม อืม
ชาร์ลอตคอนโดมิเนียมขอนแก่นอันนี้อันนี้นี่จะเป็น
อะไร
ไก่นึ่งสมุนไพร
ว้าวน่ากินมาก
จิ้ม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดน่ะจะก็บอกว่าจะอร่อยแล้วไก่แต่นึกบอกว่าเป็นไก่เขาสวนกวาง
อืม
ไก่เขาสวนกวางนะคะแบบน้ำลายไหล <laughs> พูดแล้วน้ำลายไหล
ดูหน้าหน้าตาใกล้ๆเลย
เอาดิเอาใกล้ๆดิเห็นไหมคะ
ว้าว
ชามมาเริ่มมาเทอเลยนะคะนี่
และอันนี้ล่ะเธอ
อันนี้แกงคั่วหอยขม
หอยขม อืม
หอยขมก็คือหอยจูบบ้านเฮานี่มันมา
แมนบอก
อ่าหอยจูบนี่แหละนี่
เขาใส่ผักขี้เหล็กนั่นเป็นบอก มีน้ำลายไหลขี้เหล็กไหมแล้วก็กะทิไหม
ใส่ผักเดี๋ยวนะ อืมใช่ใช่ค่ะดูดิแล้วมีลูกสับปะรดด้วยแกงสับปะรด้
เออ โอ ยน่าทานมาก
นะ ดูสิพี่น้องดู ดูสิ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดมากไม่ได้
อืม
มันเราเราสั่งอยู่สี่เมนูนะคะอันนี้มาสามเมนูแล้วอันนี้เป็นเมนูส้มตำปูปลาร้า
จ้ะ อ่าฮะ ว้าว
<laughs> พูดเมื่อไหร่น้ำลายไหลทุกทีดูชิ้นปูดิ
น่าอร่อยมาก
รีบให้ดูแต่ละเมนูก่อนเดี๋ยวเราค่อยมามามาชิมรสชาติด้วยกัน
ใช่เหลืออีกเมนูหนึ่งคืออะไร
เมนูหนึ่งก็จะเป็นแกงส้มปลาช่อน
โอ้ต้องคอยดูต่อไป
จะบอกว่าลุงเหลิมนี่ฉันเคยกินนานมากตั้งแต่อยู่ติดถนนมะลิวันนะคะเ,
อืม อืม
เมนูนี้มาที่ อันนี้เป็นไก่
อืม
ไก่นึ่งสมุนไพรนะคะไก่นี้นะคะเป็นไก่เขาสวนกวางนะคะ
อืม
มาจิ้มกับน้ำจิ้มนี่เลย ซีฟู้ดนะฉีกแล้วจิ้มกิน
อื
ปังมากอร่อยมากแล้วไปที่เมนู
ม หน้าตาก็น่าทานแล้วแก
เมนูริมนู้นนะคะเป็นแกงคั่วหอยขม
อืม อืม
แกงคั่วหอยขมอีสานก็จะเรียกว่าหอยจูบเนาะ
อืม
นี่มีมีแกนสับปะรดใส่ด้วยเนี่ยเห็นไหม สุดยอดเห็นไหม ปังมากตัวหอยเป็นตัวตัว
อืม
มานี่ ส้มตำ เราขาดไม่ได้นะคะชีวิตเราต้องกินส้มตำกินปลาร้าส้มตำปูปลาร้า
อืม
เด็ดมากค่ะ น้ำลายไหลพูดแล้วน้ำลายไห อีกเมนูหนึ่งค่ะนี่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 เราพูดก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
แกงส้มปลาช่อน อันนี้เป็นชามเล็กนะคะ เป็นหม้อเล็กเพราะเราสองคนเรากินไม่หมดซ้อนเล็กก็ใหญ่มากกินจะไม่หมดแล้วนะคะ
อืม
รวมๆนี้ก็เป็นครัวคุณเหลิม ทางเข้าชาร์ลอตคอนโดมิเนียมของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ มาแวะคอนโดนะคะ แวะนี่เห็นไหม
อืม
นี่นี่เลิศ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  นี่นี่นะคะ นี่จิ้มนี่จิ้มนี่จิ้มน้ำจิ้มนี่ อัพอัพอัพ
อืมเป็นไงบ้างรสชาติ
เนื้อไก่ยุ่ยกินง่าย
อร่อย อืมแล้วน้ำจิ้ม
กับน้ำ เข้ากับน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดเปรี้ยวๆมา
อืม
เวอร์อร่อยมาก อืม อืม อร่อยมากอืม
เดี๋ยวเราจะทานกันเลยนะคะ
อืมไม่ใช่อารมณ์แค่หิวนะคะมันอร่อยจริง อร่อยจริงนะคะนี่ ทิชชู่ก่อน
แซ่บไปแล้วเธอ อุ้ยแกงส้มอร่อยมาก
อร่อยจริงเขาเข้มข้นไง เขาเข้มข้นมากฉันกินไก่แล้วอร่อยแกงส้มก็ชิมแล้ว
เลิศ
ขอส้มตำหน่อยนิดนึงส้มตำหน่อยนิดนึง
เลิศจริง
ตำหน่อยนิดนึงนะคะ อื
ๆอืม
ม ส้มตำเลิศก็
จริงเหรอ
แบบกลางๆดี สำหรับคนที่ไม่ไม่กินเผ็ดก็ต้องสั่งเขานะ
อืม
ในแกงคั่วหอยขม อืม
จานไหม ชิมส้มตำหน่อยนะ
อืม ไม่แปลกเลยว่า ครัวลุงเหลิมเนี่ยฉันรู้จักมาหลายปีแล้วเป็นสิบยี่สิบปีแล้ว
เขาได้ได้มิชลินไหม
อันนี้
อร่อยมากเลยนะ
ไม่ทราบเหมือนกันแต่แต่ขึ้นชื่อนะตั้งแต่ก่อนแล้วสิบยี่สิบปีแล้ว
เขาเปิดวันไหนถึงวันไหนบ้างวันเนี้ย เนาะ น่าจะวันปกติ
ก็จะเปิดตลอดนะวันปกตินะก็จะมีวันจะวันไหนอยู่ไม่รู้ก็ติดป้ายอยู่
อืม ฉันต้องมาทานอีกแน่แกฉันต้องมาทานอีกแน่อร่อย
ฮะ
ฉันต้องมากินอีก
ต้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวนี่รู้แล้วรู้ร้านนี้แล้วเดี๋ยวจะต้องพา
อืม อยู่หน้าคอนโดพอดีเลย ของกินอร่อย
มีที่ฝากท้องแล้วสำหรับก่อนที่เราจะเข้ามา
แกแล้วแล้วแกเห็นไหมก่อนตอนที่ทางออกจากคอนโดอะมันมีร้านกาแฟ
เออคาเฟ่เห็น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 ไม่ครบเลยนะ
เออน่านั่งเลยนะเออ
กินข้าวเสร็จแล้วกินคาเฟ่ต่อเลยกาแฟต่อเลยเลิศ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 
อืมอืม มีร้านกาแฟด้วย
perfect มาก
อร่อยดู
ไก่ ราคาก็ราคาปกติทั่วไปนะ แต่ได้เยอะมากบอกเลยว่าโคตรได้เยอะเลย
อืม อืม
ดูดิ ไก่ยังไม่ต้องดึงอะไรมากเลยเปื่อยมากเห็นไหมเห็นไหมกินง่ายแล้วเปื่อยอืม
เบื่อใช่ไหม กินไก่บ้าง
ยุ่ยเลย
อุ้ยมีตูดด้วยกันต้องกินตูดแล้วนะ
ชอบเออเธอชอบตูดเธอกินเลย
<laughs> อือหือมันยุ่ยมากเลยอ่ะกุ้ง
อืม จริงๆ เปื่อยดีเนาะ
อืมเปื่อยดี
ไม่ทำไม่นานเลยมันทำดีมากเลยสมุนไพรล้วนๆเลย
แต่แกทำอร่อยนะแต่ก่อนแต่ก่อนแกเปิดร้านตรงไหน
มีแต่เครื่อง ตรงมัน แต่ก่อนตรงนั้นโกดังของเฟรรี่ ห้างเฟรรี่เขาเช่าอยู่ตรงสวนมะลิวัลย์ตรงนั้นน่ะ
อืม ร้านใหญ่ไหม
ก็ใหญ่ติดถนนเลยนะฉันไปนั่งกินประจำแต่ก่อน
อืม
แล้วก็ไม่รู้มาก่อนว่าแกย้ายไปอยู่ที่ไหนเพิ่งมาเจอนี่เนี่ย
อืม อืม
มาเจอตรงนี้ ถ้าพูดลุงเหลือมใครก็รู้คนแต่ก่อนเนี่ยคนก็จะ คนลุงเหลือมคนเหลือมคนที่เคยกินเนี่ยคนที่เกิดแบบอะไรนะนานๆน่ะ
อืม
อ่าสมัยคนที่สิบปีกว่าเขาที่เขาเนี่ยเขาก็จะรู้จากจากลุงเหลิม
เป็นร้านเก่าแก่เนาะ
ว่าอาหารเก่าแก่เลยคุณ กิน ดีอาหารรสชาติ
อืม
เลิศเลย
ไม่ เท่าที่กินอ่ะก็คืออร่อยจริงๆไงกุ้ง ไม่ได้โม้อร่อยจริงๆอ๋อ
เอ้ยจะไปโกหกเขาทำไมล่ะ มันอร่อยก็คืออร่อยสิ ฉันเป็นคน ไปโกหกใครล่ะ
อืม
อะไรที่บอกว่าไม่ดีก็ว่าไม่ดีเนาะอะไรไม่อร่อยก็ไม่อร่อย
รสเด็ดมาก เนี่ยฉันจะหมดแล้วข้าวเนี่ยแก
บางทีฉันก็ปากจัดถ้าบอกไม่อร่อยฉันก็พูดกับเขาตรงๆบางทีเขาไม่ตีฉันก็บุญแล้ว <laughs> เขาไม่เลิกจะออกจากร้านก็บุญแล้วที่พูดตรงกินของเขาไม่อร่อยนะ
ไม่การพูดตรงมันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือหนึ่งก็คือทำให้ร้านก็ปรับปรุงไง
อืม
อืม
แต่บางร้านที่เขารับคอมเมนต์ไม่ได้เขาก็
อืม
เขาไล่เราไง
อืม แต่อย่าลืมนะว่ารสชาติแต่ละคนมันแตกต่างกันแต่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนเหมือนกันคือความอร่อยไง แต่ให้แตกต่างกันก็คงไม่เยอะอะเอาง่าย
บอกแล้วกินไม่หมดให้เยอะมาก แกงคั่วหอยขม แกงคั่วหอยจูบพี่น้องเอ้ย
ของแสบค่ะ อุ้ยแต่ไก่ต้มอร่อยจริงๆอื
นี่เปื่อยดียุ่ยดีมาก
ม เขาใส่อะไรบ้างเนี่ย
เยอะนะเครื่องเขาเนี่ยก็ตำเครื่องเลยมีก็
อืม อืม
มีอะไรเนี่ยข่าตะไคร้ก็ตำนะตำเครื่องเลยมีเครื่องหอมเครื่องพริกแกงพริกแกงอะไรเยอะแยะเลยไม่มีพริกแกงพริกไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเลยหอมแล้วก็
อืมมันมันมีมีมันด้วย
ที่สำคัญก็คือทำไก่ไก่เขาสวนกวาง
อืมมันเลิศมาก
เห็นไหมสวนกวางส่วนใหญ่ตอนนี้ไก่เขาเขาสวนกวางเขาจะมีแบบมีแต่ไก่ย่างใช่ไหม
อืมอืม
ทีนี้ก็ทำหลากหลายเมนูเอาไก่เขาสวนกวางมาทำหลาก หลายเมนู
คือแบบเนื้อยุ่ยมากเลยอะไก่
อืม แกงคั่วหอยขมก็เลิศมาก อาหารอีสานมีมากหลาย
สุดยอด
มากมากแห้ง ไปแล้วใช่ไหม
อืม ได้เรื่อยๆก็ไม่เป็นไรค่อยๆไปหรือพอแค่นี้ก่อนเนาะ
ก็ฝาก ฝากไว้แล้วกันเด้อ ฝากคอนโดน้ำ
อืม
ผู้สิมาซื้อคอนโดมาเบิ่งคอนโดนัดหมายตามเบอร์โทรศัพท์กันเด้อโทรมาสิพาเบิ่งคอนโด
อืม
เบิ่งเสร็จแล้วกินข้าวพร้อมครัวลุงเหลิม
อืม
ง่าย
อย่าลืมมาชิมนะจ๊ะครัวลุงเหลิมอยู่ที่ถนนมะลิวานก็ search Google Map ได้เนาะมันก็จะขึ้นอยู่เนาะอืม
ๆได้ ได้
อยู่ข้างล่างคอนโดที่เรามามารีวิวแนะนำวันนี้นะคะ
จำชื่อคอนโดได้ไหม
ชาลอตคอนโด
เลือด
เลิศมากลองดู แต่วันนี้เราสองคนขอทานอย่างเต็มที่กันก่อนเนาะ ใช่ไหม
ใช่ขอกินก่อนนะคำใหญ่ๆตัวๆก่อนแป๊บนึง
อืม ว่างๆมาชิมได้ที่ครัวลุงเหลิมของเราอร่อยมากคำใหญ่ๆเลยค่ะ อืม
Very good
สุดยอด
เลิศ ไป